สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับเช้าเช้า วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น เจ็ดค่ำเดือน เจ็ด ปีชวดนะครับคุณผู้ชมครับ เช้านี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศโอโซนยามเช้าเช้านะครับซึ่งเป็นบรรยากาศที่สดชื่นสดใสเป็นอย่างมากนะครับอยู่ในท่ามกลาง ท้องทุ่งนานะครับเต็มไปด้วย ต้นปาล์ม แล้วก็ ไร่นาส่วนผสมแล้วก็พี่น้องเกษตรกร ของหมู่ที่สองตำบลทรายขาวอำเภอวัดไซนครศรีธรรมราชก็ทำนานะครับ ก็ขอฝากคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับมายังสมาชิกกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับเช้าๆก็จะมีพระคุณเจ้าบิณฑบาตโปรดสัตว์นะครับตอนเช้า พระคุณเจ้าจากวัดหัวค่ายนะครับที่ บิณฑบาตก็มีญาติโยมพุทธบริษัทได้ทำบุญตักบาตรตอนเช้าๆทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้นะครับหลายคน ต้องตื่นตอนหัวรุ่งนะครับต้องตื่นตอนหัวรุ่งเพื่อที่จะ หุงข้าว เตรียมอาหารหวานข้าวตักบาตรพระคุณเจ้านะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าพี่น้องชาวไทย ที่นับถือพุทธศาสนานะครับยังเชื่อมั่นศรัทธา ในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเชื่อว่าการสร้างสมทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายในก็คือทรัพย์แห่งคุณธรรมทรัพย์แห่งคุณงามความดีซึ่งในทางพุทธศาสนาแล้ว เรียกว่าอริยทรัพย์นะครับอริยทรัพย์ซึ่งมีเจ็ดประการด้วยกันก็คือมีตัวศรัทธามีตัวศีลตัวหิริโอตตัปปะปริจาคะภาวสัจจะและปัญญานะครับเชื่อว่า เมื่อเราได้มีโอกาสสร้างสมทรัพย์ภายในแล้ว เราก็จะได้นำคุณงามความดีเหล่านี้ ไปสู่สวรรค์หรือสู่ภูมิภพที่ดีๆนะครับเมื่อละสังขารจากโลกนี้ไปแล้วนะครับในทางพระพุทธศาสนาเชื่อกันอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ ก็มีเรื่องตลกเลยครับเรื่องตลก เรื่องตลกเรื่องนี้นะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งได้เสียชีวิตไปนะครับตามธรรมเนียมประเพณี นะครับเมื่อเสียชีวิตแล้วจะต้องมีการรดน้ำศพนะครับก็มีชาวบ้านญาติพี่น้องผู้ใหญ่กำนันก็มารดน้ำศพกัน จำนวนมากนะครับ เมื่อรดน้ำศพ ผู้ใหญ่กำนันรดน้ำศพกันแล้วถึงคิวของสามีสุดที่รักของภรรยาผู้ล่วงลับ ก็รดน้ำศพเสร็จก็ข้ามศพข้ามไปข้ามมาสามครั้ง ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าทำไม มึงทำกับเมียอย่างนี้ทำไมทำกับเมียอย่างนี้ทำไมต้องข้ามศพอย่างนี้ไม่มีใครเขาตำกันหรอก <laughs> สามีบอกว่าก่อนภรรยาตายก่อนภรรยาเสียชีวิตเคยสั่งไว้ว่า ถ้าจะหาเมียใหม่ต้องข้ามศพกูไปก่อน <laughs> สามีจำเป็นจะต้องข้ามนะครับเรื่องตลกนะครับคุณผู้ชมครับก็เช้าๆวันนี้ เป็นบรรยากาศที่สดชื่นมากๆนะครับหลายคนอิจฉา ในความเป็นบ้านนอกบ้านนอกนะครับหลายคนอิจฉาอยากจะมาอยู่บ้านนอกแต่มาแล้วไม่รู้จะประกอบอาชีพอะไรไม่รู้จะทำอะไรกินนะครับ แต่หลายคนมาตายเอาดาบหน้าหลายคนชอบวิทย์ลูกครักหลักลุ่มวิงเผือน <laughs> นะครับคุณผู้ชมครับก็ขอฝากคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับเดี๋ยวได้ชมพระคุณเจ้าบิณฑบาตตอนเช้าๆนะครับก็ขอส่งความปรารถนาดีมายังคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำก็ เมื่อมีเวลาก็จะถ่ายคลิปอย่างนี้ครับพบปะกับสมาชิกกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe กดกระดิ่งใน YouTube ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ยอดติดตามก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าคนซึ่งน้อยนิดถ้าเทียบกับ YouTube ของคนอื่นแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ทำไปเรื่อยๆส่วนถ้าท่านชมในช่อง Facebook นะครับ Facebook ช่วยกดแชร์กดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับเหมือนมาลัยสวรรค์ที่มอบให้กับดีเจวิเชียร ด้วงพริ้มนะครับเพราะการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับต้องทำด้วยใจชื่นชอบ แล้วก็ต้องมีพรสวรรค์นิดหน่อยนะครับแต่ที่สำคัญเนื้อหาสาระที่สำคัญ ต้องใจรักนะครับซึ่งผมเองก็ชอบที่จะถ่ายคลิป วิดีโอต่างๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมในรูปแบบต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับก็จะพยายามพัฒนาจะศึกษาแอปต่างๆนะครับที่เข้ามาช่วยในการตัดต่อคลิปวิดีโอเพื่อให้มันดูดีสมบูรณ์ขึ้นนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามแล้วก็ขอขอบคุณ ผู้ให้การสนับสนุน ในสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับขอบคุณร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับบริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์ นะครับจำหน่ายลูกเป็ดลูกไก่อาหารสัตว์อุปกรณ์จับสัตว์น้ำเครื่องมือทำการเกษตรนะครับแล้วก็หลักวัวชนลักวัวชนนะครับ อันละร้อยห้าสิบบาทปักไว้ไม่ วัวไม่หลุดจาก หลักแน่นอนนะครับร้านขจรเกียรติฟาร์ม มีทุกอย่างนะครับทุกชนิดเครื่องมือทำการเกษตรอุปกรณ์ออกกำลังกายลูกไก่ชนนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ หนึ่งตองแปดแล้วก็หนึ่งห้าห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่งตองแปดแล้วก็หนึ่งห้าห้านะครับแล้วก็ขอฝากร้านอาอีเนื้อย่างเกาหลีไว้ด้วยนะครับบริหารงานโดยอาจารย์ประพลและอาจารย์คณิษฐาอัตจักรนะครับ ผู้ที่จะสั่งใส่ถุงไปทานที่บ้านชุดใหญ่สองร้อยชุดเล็กหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม ห้า สาม เก้านะครับก็ขอฝากกันด้วยนะครับ ส่วน Subscribe กดติดตามใน YouTube นะครับเดี๋ยวจะขึ้นตอนท้ายๆนะครับสำหรับวันนี้ขอเจริญในธรรมและก็ขอให้ทุกท่าน นะครับมีแต่ความจำเริญความสันติสุขตลอดไปนะครับคุณผู้ชมครับตอนเช้าๆก็จะมีพระมาบิณฑบาตโปรดสัตว์นะครับซึ่งจะมีญาติโยมพุทธบริษัท ก็มาร่วมกันทำบุญตักบาตรตอนเช้าๆเพื่อ ถวายอาหารให้กับพระคุณเจ้าวัดหัวค่ายอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศของพี่น้องชาวไทยที่นับถือพุทธศาสนา ก็มีความศรัทธามีความเลื่อมใสนะครับที่จะจรรโลงพุทธศาสนา
ธรรม วตันติอายุวันโนสุขังพลัง
ครับหลังจากที่ตักบาตรเสร็จก็พระคุณเจ้าก็จะให้ ให้พรนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศยามเช้าๆที่ตลาดดอนแค ในบรรยากาศอย่างนี้นะครับทุกคนก็ตั้งใจที่จะทำบุญตักบาตรนะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับปู่ย่าตายายบรรพบุรุษนะครับ